สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมจะพาทุกท่านมาที่ อำเภอภักดีชุมพลนะครับ อำเภอภักดีชุมพลก็ถือว่าเป็นอำเภอที่มี วิวมีทิวทัศน์สวยงามนะครับ มีภูเขานะครับ มองไปด้านไหนก็เห็นภูเขาสวยงามมากนะครับ อำเภอภักดีชุมพลจังหวัด ชัยภูมินะครับ เราก็มาเริ่มต้นกันที่ ที่ว่าการอำเภอเลยนะครับอำเภอภักดีชุมพลนะครับอำเภอภักดีชุมพล สำหรับที่ตั้งที่ว่าการก็ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ 1 ตำบล เจ้าทองนะครับตำบลเจ้าทอง อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ รหัสไปรษณีย์ 36260 นะครับรหัสไปรษณีย์ของอำเภอภักดีชุมพลนะครับ สำหรับ ที่ตั้งและอาณาเขตของอำเภอภักดีชุมพลนะครับ ก็มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอต่างๆที่อยู่ข้างเคียงกันดังต่อไปนี้นะครับ ด้านทิศเหนือนะครับติดกับอำเภอหนองไผ่ ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ และอำเภอหนองบัวแดง ด้านทิศตะวันออกติดกับอำเภอ หนองบัวแดง อำเภอหนองบัวระเว และอำเภอเทพสถิตนะครับ ด้านทิศใต้ติดกับอำเภอ ลำสนธิของจังหวัดลพบุรีนะครับ และอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ทิศตะวันตกติดกับอำเภอวิเชียรบุรี อำเภอบึงสามพัน และอำเภอหนองไผ่ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ส่วนประวัติการจัดตั้งอำเภอการจัดตั้ง เป็นกิ่งอำเภอนะครับ ท้องที่อำเภอภักดีชุมพล เดิมเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอ หนองบัวแดงนะครับ ทางราชการก็ได้แบ่งพื้นที่การปกครองออกมาตั้งเป็นกิ่งอำเภอภักดีชุมพล นะครับเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมนะครับพ.ศ. 2531 นะครับตั้งกิ่งอำเภอ วันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2531 นะครับ โดยแยกการปกครอง มาจำนวน 3 ตำบลก็คือ ตำบลบ้านเจียง ตำบลเจ้าทอง และตำบลวังทองนะครับ 3 ตำบล 36 หมู่บ้านนะครับแยกมาตั้งเป็นกิ่งอำเภอนะครับ ปัจจุบันก็ได้แยกเพิ่มอีกเป็น 1 ตำบลก็คือตำบลแหลมทอง โดยตั้งที่ว่าการอำเภอ และศูนย์ราชการที่บ้านลาดชุมพลหมู่ที่ 1 ตำบลเจ้าทอง และได้ยกฐานะเป็นอำเภอ เมื่อวันที่ 7 กันยายนนะครับพ.ศ. 2538 นะครับ ตั้งเป็นอำเภอ ภักดีชุมพลนะครับวันที่7 กันยายน พ.ศ. 2538 นะครับ การแบ่งเขตการปกครองนะครับ การปกครองส่วนภูมิภาคนะครับอำเภอภักดีชุมพล แบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น 4 ตำบล 47 หมู่บ้านนะครับ ก็ได้แก่ ตำบลที่ 1 ตำบลเจ้าทอง มี จำนวนหมู่บ้านอยู่ 14 หมู่บ้านนะครับสำหรับตำบลเจ้าทอง 2 ตำบลบ้านเจียงนะครับตำบลบ้านเจียงก็มี จำนวนหมู่บ้านอยู่ 11 หมู่บ้านนะครับ 3 ตำบลวังทองนะครับ มีจำนวนหมู่บ้านอยู่ 13 หมู่บ้าน 4 ตำบลแหลมทองนะครับตำบลแหลมทองก็มีจำนวนหมู่บ้านอยู่ 9 หมู่บ้านนะครับ ส่วนการปกครองส่วนท้องถิ่น ท้องที่อำเภอภักดีชุมพล ก็ประกอบไปด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ 4 แห่งนะครับ ก็ได้แก่ 1. องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเจียง ก็ครอบคลุมพื้นที่ ตำบลบ้านเจียงทั้งตำบลเลยนะครับ 2. องค์การบริหารส่วนตำบลเจ้าทอง ครอบคลุมพื้นที่ตำบลเจ้าทองทั้งตำบล 3. องค์การบริหารส่วนตำบลวังทองนะครับ ครอบคลุมพื้นที่ตำบลวังทองทั้งตำบล 4. องค์การบริหารส่วนตำบลแหลมทอง ก็ครอบคลุมพื้นที่ตำบลแหลมทองทั้งตำบลนะครับ ก็มี 4 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ สำหรับ อำเภอภักดีชุมพลนะครับ ส่วนแหล่งน้ำที่สำคัญของอำเภอภักดีชุมพลก็จะมี 1. ลำน้ำเจ้านะครับ เป็นลำน้ำสายหลักของอำเภอ ไหลผ่านทั้ง 4 ตำบลเลยนะครับ 2. ลำน้ำเจียงนะครับ ลำน้ำเจียงเป็นลำน้ำสายหลักของ ตำบลบ้านเจียง และตำบลแหลมทอง 3. อ่างเก็บน้ำห้วยเสือดาวนะครับ ห้วยเสือดาว เป็นแอ่งน้ำตามธรรมชาติที่สำคัญ ในเขต ตำบลวังทองนะครับ ก็มาถึงสถานที่ท่องเที่ยวนะครับทีนี้ สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอภักดีชุมพล ก็จะมี ที่สำคัญนะครับ ที่นักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวกันก็มี 1 จุดชมวิวพังเหยนะครับ เป็นจุดชมวิว ที่อยู่ที่ตำบลเจ้าทองนะครับ ตั้งอยู่ยอดเขาพังเหย ริมทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 225 นะครับ ห่างจากตัวอำเภอ เมืองชัยภูมิ 75 กิโลเมตร เป็นที่แวะพักผ่อน ระหว่างเดินทาง ก็มีร้านอาหารชาวบ้าน และศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ และข้อ 2 น้ำตกสายรุ้งนะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 7 บ้านทรัพย์ประสิทธิ์นะครับตำบลเจ้าทอง นะครับ 3. ถ้ำแก้วนะครับ ตำบลแหลมทองนะครับถ้ำแก้วอยู่ที่ตำบลแหลมทอง ห่างจากอำเภอภักดีชุมพล ไปทางทิศเหนือ 9 กิโลเมตร ตาม ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2359 นะครับ ถึงบ้านทรัพย์เจริญนะครับมีทางแยกซ้ายไปอีก 5 กิโลเมตร ถ้ำแห่งนี้อยู่ภายในบริเวณวัดถ้ำแก้วนะครับ ลักษณะของถ้ำก็คล้ายห้องโถงลึกลงไป ในภูเขา บรรยากาศก็เย็นและ ชื้นตลอดเวลานะครับมีไฟฟ้าให้แสงสว่างภายในถ้ำ จากปากถ้ำก็มีทางเดิน ลึกไปถึง ด้านล่างนะครับซึ่งก็มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะครับและมีหินย้อย อยู่ตามผนังถ้ำ เมื่อต้องแสงก็เกิดประกายแวววับสวยงามมากนะครับก็น่าไปเที่ยวไปชมนะครับไปเก็บบรรยากาศ อำเภอภักดีชุมพล อยู่แถวบริเวณในเมืองครับมองไปรอบๆด้านก็ มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแล้วนะครับดังที่เห็นนะครับก็จะเป็นภูเขาสูงนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับอากาศก็ดีนะครับ มีภูเขาสวยงามนะครับมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ ที่อำเภอภักดีชุมพลน่าไปเที่ยวมากนะครับ ขนาดอยู่ในตัวอำเภอก็จะเห็นทิวทัศน์เห็นธรรมชาติได้แล้วนะครับ มีภูเขาอยู่รอบข้างอยู่ใกล้ๆนะครับ ดังที่มองเห็นนะครับ ประวัติความเป็นมาของอำเภอภักดีชุมพลนะครับตั้งแต่อดีตมานะครับ การที่ได้ชื่อ ว่าภักดีชุมพลนะครับก็มาจากชื่อของ พญาภักดีชุมพล ในวงเล็บแลนะครับหรือเจ้าพ่อพญาแลนี่แหละครับซึ่งเป็นเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดชัยภูมิ สืบเนื่องมาจากการเล่าขานต่อกันมาว่า เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2366 นะครับ ขุนภักดีชุมพล บรรดาศักดิ์ในขณะนั้นนะครับได้จัดกำลังพลมาขุดทองที่ร่องภูขี้เถ้า บริเวณลำน้ำห้วยชาตินะครับ ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของภูเขาพญาฟอ และได้ทองคำเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งในขณะนั้นขุดทองบังเอิญพบทองคำก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง น้ำหนักโดยประมาณ1ชั่ง กลิ้งลงมา จากลักษณะการกลิ้งลงมาเช่นนี้ภาษาอีสานเรียกว่ากิ้งโคโลนะครับกิ้งโคโลบริเวณที่ขุดทองนั้นจึงได้ชื่อว่า บ่อโคโลนะครับปัจจุบันอยู่ในท้องที่การปกครองของ หมู่บ้านนาเจริญหมู่ที่ 11 ตำบลบ้านเจียงอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิ ขุนภักดีชุมพล หรือว่าในวงเล็บแลนะครับได้นำทองคำที่ขุดได้ทูลเกล้าถวายเป็นเครื่องราชบรรณาการแด่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงได้รับการ ปูนบำเหน็จความชอบเป็นกรณีพิเศษข้ามชั้นจากขุนเป็นพญา พร้อมทั้งได้ยกหมู่บ้านที่ปกครองอยู่ให้เป็นเมืองโดยให้ชื่อว่าเมืองชัยภูมิและให้พญาภักดีชุมพลวงเล็บแลเป็นเจ้าเมืองคนแรกนะครับ เมื่อเลิกขุดทองแล้วก็มีไพร่พลบางส่วนไม่อพยพกลับภูมิลำเนาและได้ตั้งบ้านเรือนอยู่ตามลำน้ำเจียงและให้ชื่อบ้าน ตั้งชื่อว่าบ้านเจียงตามชื่อลำน้ำ ต่อมาก็มีประชากรมากขึ้นจากหมู่บ้านรวมกันเป็นตำบล และเมื่อหลายตำบลจึงขอแยกเป็นกิ่งอำเภอ และอำเภอตามที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับประชาชน อำเภอภักดีชุมพลได้เห็นพ้องต้องกัน ใช้ชื่อบรรดาศักดิ์ของเจ้าพ่อพญาแลก็คือภักดีชุมพลเป็นชื่ออำเภอเพื่อเป็นอนุสรณ์ยกย่องเชิดชูเกียรติพญาภักดีชุมพล หรือว่าพญาแลนะครับ และเป็นสิริมงคลสร้างความรักความสามัคคี ของประชาชนในพื้นที่สืบทอดกันนะครับเนี่ยครับก็คือ ที่มาของ คำว่าภักดีชุมพลนะครับก็ได้มาจาก ชื่อของท่าน เจ้าเมืองคนแรกนะครับเจ้าพ่อพญาแลนะครับ พญาภักดีชุมพลนะครับ ส่วนงานประเพณีที่สำคัญของ ชาวอำเภอภักดีชุมพลนะครับก็จะมี ประเพณีถวายทองเจ้าพ่อพญาแลนะครับก็คือชาวบ้านนะครับชาวอำเภอก็ได้กัน มีประเพณีถวายทอง ให้ แก่เจ้าพ่อพญาแลนะครับเป็นประจำทุกปีเพราะมีตำนานว่าเจ้าพ่อพญาแลนี่แหละครับเป็นคนมาขุดทองแถวบริเวณ อำเภอภักดีชุมพลนี่แหละครับ แล้วก็มีประเพณีและงานมะขามหวานนะครับมีงานมะขามหวาน นะครับ อำเภอภักดีชุมพลก็เป็นแหล่ง ปลูกมะขามหวานที่ขึ้นชื่อนะครับเพราะว่าอยู่ติดกันกับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่ ในเทือกเขาเดียวกันนะครับอยู่คนละฝั่งนะครับ ก็มีการปลูกมะขามหวานได้ผลผลิตดีนะครับมะขามก็หวานนะครับอยู่ อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมินะครับ นี่ครับบรรยากาศเราก็จะมองเห็นเทือกเขา ต่างๆสวยงามนะครับมีถนนคดเคี้ยวไปตามเทือกเขาตาม สลับกับท้องนานะครับท้องนาไปนะครับแล้วก็มี ชุมชนนะครับสลับกันไปนะครับมีภูเขาก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ